ดอกขี้เหล็กฝรั่งอ่อนๆ ค่ะ ดอกนะคะ สรรพคุณสูงมากค่ะ อ่อนๆ เอาไปลวกจิ้มน้ำพริกก่อนนะคะ ออกขมๆ กร่อยๆ เหมือนสะเดานะคะ บางคนก็เรียกสะเดา บางคนก็เรียกขี้เหล็ก แต่ส่วนมากแล้วมีนาจะเรียกว่าขี้เหล็กนะคะ นี่ดอกของเขาค่ะ เราจะเอาไปลวกจิ้มน้ำพริกนะคะ นี่ดอกอ่อนๆ นะคะ สรรพคุณดีมากค่ะ ไม่แพ้ขี้เหล็กเมืองไทยนะคะ สรรพคุณ ดอกอ่อนๆ นะคะ ดอกขี้เหล็กฝรั่งจ้า อ่ะ หักเลยค่ะ